สวัสดีครับมาพบกับช่อง Sir ST ครั้งนะครับใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องการหามุมระหว่างเวกเตอร์นะครับ ตามทฤษฎีบทที่ สาม เลยนะครับ ให้ u และ v เป็นเวกเตอร์ใดๆ ที่ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์ ในระบบพิกัดฉาก สอง มิติและ สาม มิตินะครับ ซีตาเป็นขนาดของมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ซึ่งอยู่ระหว่างอะไรครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มุมระหว่างเวกเตอร์หมายถึงมุมที่ไม่ใช่มุมกลับนะครับ ถ้ามุมกลับมันเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งมีแขนมุมเป็นรังสี ที่ขนานและทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ทั้งสอง จะได้ว่า เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v cos ซีตานะครับ เรามาดูทฤษฎีบทที่สี่ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ใดๆในระบบพิกัดฉาก สอง มิติ สาม มิติ จะได้ว่า เวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ u v เท่ากับศูนย์นะครับ ตั้งฉากก็คือ เก้าสิบ องศานะครับ อันนี้ถ้าหามุม ก็ cos ซีตาหามุมอย่างเดียว cos ซีตาก็เอาตัวนี้ไปหารนะครับ แล้วแต่ ว่าเขาจะหาอะไรนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหา ผลโคไซน์ของมุมระหว่างเวกเตอร์ u โคไซน์คือ cos นะครับ เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เมื่อ เวกเตอร์ u เท่ากับสาม สอง และเวกเตอร์ v เท่ากับสอง หนึ่ง วิธีทำนะครับ เราก็ใช้สูตรเลย u v เท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v cos ซีตา u v นะทำไง อ่า u v ก็เอาสามคูณสอง แต่ยังไม่ได้ทำนะครับ เอาขนาดของเวกเตอร์ u ก่อน ขนาดของเวกเตอร์ u ก็สามคูณสองบวกสองกำลังสอง ใส่ square root คูณ ขนาดของเวกเตอร์ v ก็สองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองแล้วก็ตามด้วย cos ซีตา อ่าเรานี้ u v ก็สามคูณสองกับสองคูณหนึ่ง u v เราเรียนแล้วนะครับสามคูณสองบวกสองคูณหนึ่ง เท่ากับ สามกำลังสองได้เก้า สองกำลังสองได้สี่ สองกำลังสองได้สี่ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง cos ซีตาเหมือนเดิม นะครับสามคูณสองได้หก สองคูณหนึ่งได้สองบวกกันนะครับ เท่ากับอะไร เก้าบวกสี่ก็รูทสิบสาม สี่บวกหนึ่งก็รูทห้า cos ซีตา ฝั่งนี้หกบวกสองได้แปด ฝั่งนี้ได้ รูทสิบสามคูณห้าคูณกันได้หกสิบห้าเพราะนั้นโคไซน์ก็เอารูทหกสิบห้าไปหาร นะเท่า cos นะครับหรือโคไซน์ แต่ส่วนมากเขาไม่ให้ส่วนติดกลแล้วก็ส่วนมันรูทหกห้าก็รูทหกห้าคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ได้ cos ซีตาเท่ากับ แปดคูณ root หกห้าส่วน root หกห้าคูณ root หกห้านะครับ เท่า cos theta นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการแสดงโดยละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ดูตัวอย่างที่สองกัน จง อ่าตัวอย่างที่สองจงหาผลโคไซน์ของมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v อันนี้ สามมิติก็หาได้เช่นกันนะครับวิธีทำก็เหมือนเดิม u v เท่ากับอะไร ขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v คูณกับ cos theta นะครับ u v ก็สี่คูณสอง สองคูณเจ็ด สี่คูณลบหนึ่งบวกกัน เห็นไหม เร็วขึ้น ขนาดเวกเตอร์ u ก็ square root ตัวแรกสี่กำลังสอง บวกด้วยสองกำลังสองบวกสี่กำลังสอง คูณเขาใช้ dot ก็ได้ คูณขนาดของเวกเตอร์ v ก็สองกำลังสองบวกเจ็ดกำลังสองคูณลบหนึ่งกำลังสอง cos theta ลบสี่คูณสองได้ลบแปด สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สี่คูณลบหนึ่งได้ลบสี่ บวกสี่คูณลบหนึ่งนะได้ลบสี่ ฝั่งนี้ลบสี่ยกกำลังสองก็ได้สิบหกนะครับลบสี่ยกกำลังสองลบ อ่า ลบสี่นี่คูณกับสองตัวก็ได้สิบหก สองกำลังสองได้สี่ สี่กำลังสองได้สิบหกลบสี่กำลังสองกับสี่กำลังสองมีค่าเท่ากันเห็นไหมครับ พอยกกำลังคู่มาไหร่เนี่ยจำนวนบวกก็จะเป็นบวกด้วยด้วยนะครับจำนวนลบก็เป็นบวกด้วยนะครับต่อไปวงเล็บต่อไปสอง สองได้สี่ เจ็ดกำลังสองได้สิบเก้าลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งยกกำลังสองเนี่ยลบยกกำลังสองอีกแล้วยกกำลังคู่มาไหร่เป็นบวกเห็นไหมบวกหนึ่งนะครับ อ้าวฝั่งนี้บวกลบกันนะลบแปด อ่าลบสี่ก็มาลบสิบสองบวกสิบสี่ก็เหลือแค่สอง สิบหกบวกสี่บวกสิบหกก็รู้สามหก สี่บวกสี่เก้าบวกหนึ่ง สี่เก้าบวกหนึ่ง ห้าสิบบวกสี่ก็เป็นห้าสี่ นะครับ รูทสามหกถอดกลได้นะหกคูณหกได้สามหกก็ถอดกลได้หก ห้าสี่ได้เก้าคูณหกนะครับ ห้าคูณหกเพื่อถอดอะไรถอดกลไง เก้าคูณหก เก้ามันถอดกลได้ก็สามนะครับรูทหก หกสามก็สิบแปดรูทหก cos theta อยากรู้ cos theta ตัวเดียว ก็มาหาร สิบแปดรูทหกมาหารใช่ไหมครับ อ่า แต่รูทหกติดกลเนี่ย ติดกลตัวไหนให้เอาตัวนั้นมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ คูณปั๊บข้างบนก็สองคูณรูทหกข้างล่างรูทหกคูณรูทหกกลายเป็นหกทันทีก็คือรูทสามหก อ่าหกคูณสิบแปดได้เท่าไหร่ อ่า ทำไมได้ห้าสี่เพราะอะไร เพราะเราสองตัดก่อนไม่เสียเวลา สิบแปดได้เก้า เก้าคูณหกได้ห้าสี่นะคำตอบแล้วไม่ได้เสียเวลา สองก็หมดไป ครับ แล้วเราก็เขียนบางคนก็ไม่เขียนต้องการตัวเนี้ยอยู่ขวามือเขาไม่เขาเขาอยากให้ดูซ้ายมือมันเท่ากันเราก็เขียนได้เลย cos theta เท่ากับ root หก ส่วนห้าสิบสี่ เขียนสลับกันได้เลยเพราะมันเท่ากันเนี่ยเขียนตัวนี้ก่อนหรือตัวนี้หลังก็ได้นะครับบางคนงงว่าเอ๊ะทำไม cos theta มาอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วทำไมต้องย้ายข้างเลยมันเท่ากันนะครับ นะครับเท่ากันเราสามารถเขียนแทนกันได้เลยกลับไปกลับมาได้นะครับ คณิตศาสตร์เราต้อง คิดเหมือนว่าเราเอาเหรียญห้า สี่เหรียญไปแลกแบงค์ยี่สิบนะครับ เหมือนกันเท่ากันเราสามารถ แลกกันได้เลยดูตัวอย่างต่อไปดีกว่านะครับ ออกหมายเหตุ เราสามารถแปลงสูตรเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เนี่ยโดยหา cos theta ได้เลย ก็คืออะไร เอาขนาดเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ไปหารนะครับเพื่อความรวดเร็วถ้าก็หา โคไซน์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามจงหาโคไซน์ของมุมระหว่างเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v นี่เราเอาหมายเหตุมาใช้เลยสูตร cos theta เท่ากับอะไร u v หารด้วย ค่าสมบูรณ์ของ u ค่าสมบูรณ์ของ v อันนี้คือขนาดของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับค่าสมบูรณ์เนี่ยเรียกได้หลายแบบนะครับแทนค่าลงไปเลย u v หนึ่งคูณสอง สองคูณหนึ่งบวกกัน ขนาดเวกเตอร์ u ก็ square root หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสอง square root สองกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง อ่าข้างบนคูณกันหนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณหนึ่งได้สองบวกกัน ตัวล่างหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ สองกำลังสองได้สี่ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง เพราะนั้นตัวบนสองบวกสองก็เป็นสี่ root แรก root หนึ่งบวกสี่ได้ root ห้า root หลังสี่บวกหนึ่งก็ root ห้า สี่ส่วน root ห้าคูณ root ห้าก็ root ยี่สิบห้าถอดกลได้แน่นอนนะครับ เห็นว่าเพราะ root ห้าซ้ำกันสองตัวถอดกลเหลืออะไรห้า cos theta เท่ากับสี่ส่วนห้านะครับ เอามาดูตัวอย่าง จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยม ที่มีจุดยอด A B และ C เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมันต้อง cross กันเอ้ย dot กันแล้วได้ศูนย์นะครับตามทฤษฎีบทที่สี่ ตามหน้าแรกที่เราเรียนไปแล้วนะครับเอามาดูกัน เราก็หาอะไรก่อน เอ บี ก่อน เวกเตอร์ เอ บี A ไป B ก็เอา B ตั้งลบด้วย A ใช่ไหม B ตั้งคือลบสอง หก สาม ตั้งลบด้วย A คือสี่ เก้า หนึ่งเราจะหา เอ บี เอา B ตั้ง สี่ เก้า หนึ่งลบกันได้อะไรลบสองลบสี่ก็ลบหก หกลบเก้าติดลบเนี้ยสาม สามลบหนึ่งก็ได้สองนะครับ เอ บี ก็ เอ ซี ต่อ อ่า เอ ซี ต่อก็ A ไป C ก็ C ตั้งหก สามลบสอง ลบด้วย A คือสี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่งลบกัน ลบกันหกลบสี่ก็เหลือสอง สามลบเก้าก็เหลือลบหก ลบสองลบหนึ่งนะลบสองลบหนึ่งก็ต้องติดลบสามนะครับ เราลองเอา เอ บี มา dot กัน นะ dot กัน ลบหกคูณสองได้ ลบสามคูณลบหกได้ สองคูณลบสามได้อะไรเรามาดู ตัวแรกได้สิบสองติดลบอันนี้สามกับลบหกก็ต้องบวกสิบแปด ตัวที่สามลบหก ลบสิบสองบวกสิบแปดลบหก ก็อะไรพอดีเลย ศูนย์เลยแต่ถ้าเรา dot กัน เอ บี กับ เอ ซี dot ไม่เท่ากับศูนย์เรามีตัวคือ B อะไรครับ บี ซี ใช่ไหมอันนี้ dot กันนะเราทดลอง dot กันสองคู่ก่อนนะครับสองด้านก่อน เอ บี เอ ซี ก่อน dot แล้วได้ศูนย์แสดงว่า เอ บี ตั้งฉากกับ เอ ซี นะจากทฤษฎีบทที่สี่ เอ บี ตั้งฉากกับ เอ ซี นะครับ เพราะนั้น รูปสามเหลี่ยมดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับรูปสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากว่า dot กันแล้วได้เก้าสิบองศา อ่ะมาดูตัวอย่างต่อ ตัวอย่างที่สี่จงแสดงว่ามุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศาโดยใช้ความรู้เรื่องเวกเตอร์ ก็มีวงกลมมานะครับ มุมในครึ่งวงกลม ให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและ เอ บี ซี เป็นมุมในครึ่งวงกลม จุด O ก็ศูนย์กลาง เอ บี ซี เป็นมุมในครึ่งวงกลมดังรูปจงแสดงว่า เอ บี ซี เนี่ยเก้าสิบ O เป็นจุดศูนย์กลาง A B C เป็นมุมในครึ่งวงกลมใส่เข้าไป A B C นะ เป็นมุมในครึ่งวงกลมใช่ไหมปึ๊กกึก มุมในครึ่งวงกลมนะครับก็คือมุมจาก จุดปลายขึ้นไปที่ ตรงไหนก็ได้ขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้วลงที่ C เขาเรียกมุมในครึ่งวงกลมนะครับ อ่ะเรามาดูกัน จากรูปจะได้เวกเตอร์ เอ บี เวกเตอร์คือ เอ บี เท่ากับ เอ โอ บวกอะไรครับ โอ บี ใช่ไหมครับ เอ บี เนี่ย เอ โอ บวก โอ บี นะครับ และ เวกเตอร์ บี ซี บี ซี ก็เท่ากับอะไร โอ ซี ลบ โอ บี ทฤษฎีการลบจำได้ไหมครับ กลางหัวที่ไปไหนตัวนั้น ตัวนั้นตั้ง หัวที่ไปทาง โอ ซี ก็ โอ ซี ตั้งลบด้วย ปลายหางคือ โอ บี นะครับ ดูต่อ เนื่องจาก เอ โอ เท่ากับ โอ ซี เอ โอ เท่ากับ โอ ซี งงไหมครับ เอ โอ คือจุดศูนย์กลางเนี่ยเขาเรียกรัศมี เอ โอ เท่ากับ โอ ซี แน่นอนเพราะมันเป็นรัศมีนะครับของวงกลมต้องเท่ากันแน่นอน ดังนั้น บี ซี บี ซี เท่ากับ เอ โอ ลบ โอ บี เพราะอะไร เราแทนตรงนี้ไง แทน โอ ซี ด้วยอะไร เอ โอ นะครับ โอเค ต่อ เราเอา เอ บี บี ซี เอ บี dot กับอะไร บี ซี เอ บี บี ซี เอ บี คือ เอ โอ บวก โอ บี ตามอันนี้ บี ซี คืออะไร บี ซี คือ เอ โอ ลบ โอ บี เอ โอ ลบ โอ บี ดอทกันได้อะไร ก็จับคูณกัน เอ โอ คูณ เอ โอ เอ โอ คูณ โอ บี โอ บี คูณ เอ โอ สุดท้าย โอ บี คูณกับ โอ บี ติดลบใช่ไหม อันนี้บวกเจอลบลบนะ ลบ เอ โอ คูณกับ โอ บี บวก โอ บี คูณ A นี่เท่ากัน ใช่ไหม คุณสมบัติของการ dot u v เท่ากับ v u เท่ากัน อันนี้ลบ อันนี้บวกก็หมดไป ก็เหลือแค่อะไร นี่เท่านี้ ลบ โอ บี นะครับ เอาอะไรต่อ เอ โอ คูณกันก็คือ ตามทฤษฎีบทเลย เอ โอ ก็คือ เอ โอ ค่าสมมูลของ เอ โอ ยกกำลังสอง ลบ โอ บี คูณกันสองตัวก็ โอ บี ยกกำลังสอง นะครับ เท่ากับอะไรพอดี เท่ากับศูนย์นะครับ เนื่องจากอะไร เอ โอ และ โอ บี เป็นความยาวของรัศมีของวงกลมนะครับ ดังนั้น เอ บี จึงตั้งฉากกับ บี ซี เราต้องไปหานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในตัวอย่างทีนี้ ตั้งฉากกันก็มุมต้องเก้าสิบองศานะครับ ดังนั้นมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศานะครับ เอามาดูกันในตัวอย่างที่ห้านะครับ จงแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมขนานเนี้ย ผลบวกกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุม สี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะมีเส้นทแยงมุม เท่ากับผลบวกของกำลังสอง ของความยาวของด้านทุกด้าน ด้านมีสี่ด้านก็ยกกำลังสองบวกกันแล้วเท่ากันเปล่านะครับ เราก็กำหนด A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อน ให้ U เป็นเวกเตอร์ เอ บี และ V เป็นเวกเตอร์ เอ ดี ดังรูปที่เราจะเขียนต่อไปนี้ เอ บี คือเวกเตอร์ U นะ V ก็ เอ ดี ก็ลากไป เอ ดี นะ เพราะนั้นเหลืออีกด้านหนึ่งคือ C นะครับ ก็ลากเส้นทแยงมุม ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมานะครับ โจทย์กำหนดอะไร เขาบอกว่าแสดง เอ ซี ก็คือเส้นทแยงมุม เอ ซี กำลังสองบวก ดี บี กำลังสอง เท่ากับความยาวด้านคือ เอ บี บวก บี ซี บวก ซี ดี บวก ดี เอ หรือ เอ ดี ก็ได้นะครับ ยกกำลังสองบวกกัน ความยาวของด้าน นะครับ เนื่องจาก เอ บี เท่ากับเวกเตอร์ u นะ ซี ดี ซี ดี ย้อนกลับนี่ เอ บี ไปนี้ ซี ดี ย้อนกลับก็ต้องลบเวกเตอร์ u อะไร ดี เอ เอ ดี เท่ากับเวกเตอร์ v ใช่ไหม ดี เอ ก็ลบ v ใช่ไหม เอ ซี เอ ซี เท่ากับเวกเตอร์อะไร เวกเตอร์ u บวกอะไร บวกกับเวกเตอร์ v เพราะ บี ซี มันคือเวกเตอร์ v ใช่ไหม ต่อไป ดี บี ดี บี ดี บี อ่ะ D มา B หัวที่มันนี้ D มา B แสดงว่าเวกเตอร์ u ตั้งเนี่ย ลบเวกเตอร์ v เห็นไหม ใช้ทฤษฎีการลบที่เมืองไหนก็ตั้งตัวนี้ตั้งเวกเตอร์ u ตั้งลบเวกเตอร์ v นะครับ ดังนั้นเรามาแทนค่า a b กำลังสองบวก b c กำลังสองบวก c d กำลังสองบวก a d กำลังสองเท่ากับ a b มาแทน u กำลังสอง ใช่ไหม b c ก็ v กำลังสอง บวก c d ก็ลบ u กำลังสองเนี่ยตามที่กำหนดเลย บวก a d ก็ลบ v กำลังสอง นะ เท่ากับอะไร เท่ากับลบสอง u กำลังสองเอ้ยเท่ากับสอง u กำลังสองบวกสอง v กำลังสอง ใช่ไหม u กำลังสองมีกี่ตัวสองตัวลบนี่ บวกสอง v กำลังสองยกกำลังสองมันบวกหมดนะ อ่าต่อไป เอ ซี กำลังสองบวก ดี บี กำลังสอง เอ ซี กำลังสอง บวก ดี บี กำลังสอง เอ ซี กำลังสองคือ u เอ ซี คือเวกเตอร์ u บวก v นี่กำลังสองบวก ดี บี กำลังสอง ดี บี คือ u ลบ v กำลังสอง ได้อะไร u บวก v กำลังสองเท่ากับ u บวก v คูณกับ u ลบ v เอ้ย u บวก v คูณกับ u บวก v นะ u กำลังสองก็ dot กัน u dot u u dot v ปั๊บปั๊บนะครับ ได้ u กำลังสองบวกสอง uv บวก v กำลังสอง นะครับ อันนี้คือตัวนี้ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราทำตัวหลังใหม่ เอาต่อไปเรามาดู ต่อนะครับอ้าวเนี่ย u ลบ v กำลังสองเท่ากับอะไร u ลบ v คูณ u ลบ v นะครับ ก็ได้ u dot u u dot ลบ v ลบ v dot u ลบ v dot ลบ v ก็เป็นบวกนะครับ ได้อะไร ขนาดของเวกเตอร์ u กำลังสองลบสอง uv ใช่ไหมลบสอง uv uv กับลบ uv เนี่ย บวก v กำลังสอง จับบวกกันดิ นะครับ u กำลังสอง u บวก v กำลังสองบวก u ลบ v กำลังสองเท่ากับอะไร เท่ากับเมื่อกี้บวกกันสองตัวแล้ว อีกตัวกันนี้ นะ บวกกัน ได้ละ สอง u กำลังสองบวก สอง v กำลังสองไอตัวนี้ตัดกันหมดใช่ไหม เท่ากันไหมครับ เท่ากันแล้ว นะครับ อ่ะเพราะนั้น เพราะนั้น นั่นคือรูปสี่เหลี่ยมทั้งขนานเนี่ย ผลบวกของกำลังสองของความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านทุกด้านเองนะครับเท่ากับ อันนี้ละ นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อให้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ